นี่เดี๋ยวผมใส่น้ำพริกอาจารย์เข้าไปในถุงด้วยนะ
ใส่ไปแล้วครับพี่
นี่น้ำพริกอาจารย์เบียร์เฮ้ยแล้วแกให้กระปุกนี้เหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วมาทีวันหนึ่งเป็น เกือบพันกระปุก
อาจารย์นะ ดูอาจารย์เบียร์ให้กระปุกอย่างนี้ ตอนแรกผมนึกเอาจริงนะผมเห็นฝาอย่างนี้ผมนึกว่าจะเหลือสักประมาณแบบสักนิดนึงอะตลับแบบกิน
ไม่ค่ะมาอย่างนี้ทุกวันเลยค่ะ
แก้เผ็ดฟัน แต่มาอย่างนี้ทุกวันวันละเป็นพันกระปุก ผมบอกให้เลยนะทุกคนใครที่ดูผมอยู่ท่านต้องอุดหนุนสนับสนุนอาจารย์เบียร์แล้วนะเพราะว่าอะไรอาจารย์น่ะเขาขายของเขาทำมาหากิน ทุกคนทำมาหากินใช่ต้องมีกำไร แต่การที่เขาเอากำไรมาเขามาทำอะไรอ่ะ เขาส่งน้ำพริกวันละเป็นพันกระปุกขอโทษนะเว้ยแต่เงี้ยต้นทุนกระปุกหนึ่งอะไม่ใช่ถูกนะ ผมว่าไอ้อย่างนี้ ก็ดูแบบผลิตเยอะๆผมว่ามีไม่ต่ำกว่า50 บาท อันนี้ต้นทุนต้องมีไม่ต่ำกว่า50 บาทต่อกระปุกวันละเป็นพันกระปุกอะ ถูกป่ะ10 กระปุก500นะ100 กระปุก5,000แล้วนะวันละพันกระปุกนี้เป็น50,000นะ ทุกคนจ๋าถ้าเห็นน้ำพริกอาจารย์เบียร์อุดหนุนครับสนับสนุนอาจารย์นะช่วยกัน นะวันนี้ เราสนับสนุนของที่เราใช้นั่นคือส่วนหนึ่งแล้ว อย่างที่สองเลือกคนที่เขา เอาเงินเอารายได้กลับมาคืนสู่สังคมด้วยเพราะวันนี้เห็นป่ะ รากหญ้ากินน้ำพริก วันนี้คนขายน้ำพริกก็เอาเงินที่ได้กลับคืนสู่รากหญ้า ช่วยกัน ช่วยกันช่วยกันนี่ช่วยคนทุกคนมันไปต่อกันได้หมดนะอันนี้สุดยอดมากสุดยอดมากนะ